โครงการบ้านใกล้ห้างโรบินสัน พาชมบ้านหลังใหญ่ สามนอน สามน้ำ สามจอด ดูให้จบมีของแถมด้วยนะ มาเริ่มกันที่ประตูรั้ว ไม่ต้องใช้มือเปิด ใช้ปากก็พอ เปิดอัตโนมัติแบบตัวแม่ตัวมัมไหมล่ะ ต่อกันที่ประตู digital door lock สแกนนิ้วมือกดรหัสเข้าบ้านกันไปเลย พอเข้ามาก็จะเจอกับโซน living เพดานสูงถึง สองจุดแปด เมตร โปร่งโล่งสบายมากๆ ห้องเก็บของใหญ่จุใจ บ้านไม่รก เก็บคนสวยเข้าไปได้ทั้งตัวแบบนี้เลย สำหรับบันไดเป็นงานคอนกรีตเสริมเหล็ก ราวจับ stainless steel พื้นเป็นกระเบื้องนำเข้าด้วยนะ ดีไซน์บ้านเก๋มาก มี upper space ด้านนี้จะเป็นห้องนอน master ดาดฟ้าสวยงามกว้างขวาง มีมุม walk-in closet และห้องน้ำในตัว สุขภัณฑ์ของที่นี่จะเป็นระบบชำระล้างอัตโนมัติของ Kohler ทุกห้อง ติดตั้ง shower screen และ rain shower มาให้พร้อมใช้งานเลิศเวอร์ ในส่วนระเบียงก็กว้าง จิบกาแฟ take view chill เลย ชั้น สอง ที่เหลือจะมีห้องนอนอีก สอง ห้องใหญ่และห้องน้ำอีก หนึ่ง ห้องที่เหมือนกับห้องน้ำ master เป๊ะ ยังไฮไลท์ยังไม่หมด แปลงนี้จะเป็นหลังริม หลังบ้านไม่ติดใคร ปลอดภัยด้วยระแนงและรั้วไฟฟ้า พื้นที่ขนาดใหญ่พิเศษ ต่อเติมได้เต็มที่ ไม่เชื่อใช่ไหม เราวัดให้แล้ว ตัวบ้านห่างจากรั้วถึง สี่ร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ข้างบ้านก็กว้างไม่ติดใครด้วยปังสุด ใครสนใจมาชมบ้านเดินทางง่ายมาก ขับตรงผ่านเมกะโฮมฉะเชิงเทรามา เจอเลยอยู่ซ้ายมือตรงข้ามปั๊มคาเทค ส่วนกลางสุดจะครบครัน ใกล้โรบินสันแค่ไหนดูเอา พิเศษ เมื่อจองภายในงานรับของแถมทั้งหมดนี้กลับไปเลย โอ้โห งานนี้ห้ามพลาดนะ